สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 2 กับวันที่ 3 สิงหาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 2 3 3 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 2 6 3 6 5 6 8 3 6 0 5 8 2 2 6 8 3 5 1 จับคู่ก็ 3 6 6 3 5 8 8 5 6 8 8 6 6 3 3 6 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8 กับ 1 2 กับ 5 8 0 8 1 8 2 8 5 1 0 1 2 1 4 1 5 1 6 1 8 นะ 8 1 5 5 8 2 6 8 1 3 5 2 จับคู่ก็ 8 1 1 8 2 5 5 2 1 5 5 1 เนาะ ก็ขอเพื่อนทุกคนโชคดีนะ 5 กับ 8 มาเหมือนกันต่างกัน 1 กับ 3 1 กับ 2 3 กับ 6 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ